เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ รู้ทั้งรู้ว่าไม่มีความสุขกับงานที่ทำอยู่แล้ว แต่ก็ยังทนทำต่อไป เพราะไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี วันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยเส้นทางนี้ไปพร้อมกันเลยครับ คำถามนี้เลยครับ มันวนเวียนอยู่ในหัวของหลายคนเป็นเดือนๆ บางทีเป็นปีเลยนะคะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ เพื่อเปลี่ยนความรู้สึกอึดอัดนี้ ให้กลายเป็นการลงมือทำจริงๆสักที เอาละครับ ด่านแรกสุดของการเดินทางครั้งนี้เนี่ย ยังไม่ต้องทำอะไรข้างนอกเลยนะ แต่คือการกลับมาคุยกับใจตัวเองแบบซื่อสัตย์ที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าไอ้ความรู้สึกที่เรามีอยู่เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ ก่อนที่เราจะปัดความรู้สึกนี้ทิ้งไปแล้วบอกตัวเองว่า เออ คงแค่เหนื่อยแหละ หรือทนทนไปก่อนเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองเนี่ย ลองหยุดนิ่ง ๆ ครับ แล้วถามคำถามที่เบสิกที่สุดข้อนี้กับตัวเองแบบจริงจังเลยนะ อีกสักครั้ง พอถามใจตัวเองเคลียร์แล้วนะ สเต็ปต่อไปก็คือ ยอมรับความรู้สึกนั้นซะ ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไรก็ตาม การยอมรับเนี่ยมันคือการให้เกียรติตัวเองนะคะ และจากนั้นให้มันจับต้องได้มากขึ้น ด้วยการเขียนมันออกมาเลยครับ เขียนเหตุผลที่อยากออกเป็นข้อๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเพราะสภาพแวดล้อมมัน toxic หรืองานมันไม่ตอบโจทย์เราแล้ว การเขียนนี่แหละครับ จะทำให้เราเห็นภาพความจริงได้ชัดขึ้นมากๆ และเมื่อข้างในใจเรามันชัดเจนแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้ให้ไปยื่นใบลาออกเลยนะ ยังครับ ขั้นตอนต่อไปคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า ร่มชูชีพอย่างรอบคอบ มันคือการเตรียมตัวในโลกความจริง ที่ความเสี่ยงต่ำแต่จะช่วยสร้างสะพานไปสู่อนาคตใหม่ที่เราอยากได้ครับ หนึ่งในร่มชูชีพที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือเรื่องเงินครับ ลองถามตัวเองดูเลยว่าถ้าไม่มีรายได้เข้ามาเลยสักบาท เราจะใช้ชีวิตอยู่ได้นานแค่ไหน สัก 3-6 เดือนไหวไหม ตัวเลขนี้แหละครับ คือกันชนชั้นดีที่ช่วยให้เราอุ่นใจขึ้นได้เยอะเลย ใช่เลยครับ เขาเปรียบเทียบไว้เห็นภาพมากเลยนะคะ ว่าการมีเงินสำรองเนี่ย มันก็เหมือนเรามีร่มชูชีพดีๆ ติดตัวไว้นั่นแหละ ซึ่งมันจะทำให้เรากล้าที่จะกระโดดออกจากที่เดิม ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มั่นใจมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งนะ ไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันลาออกแล้วค่อยเริ่มหางานใหม่ เราเริ่มหาข้อมูลแบบเงียบๆได้ตั้งแต่วันนี้เลย แค่ลองเปิดเว็บหางานดู ก็จะทำให้เราเห็นแล้วว่า โห โลกข้างนอกมันกว้างกว่าที่เราทำอยู่ตอนนี้นะ แล้วมันช่วยเปิดมุมมองของเราได้เยอะเลยล่ะครับ เอาล่ะ นอกจากเรื่องเงินกับเรื่องข้อมูลแล้ว การเตรียมตัวอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือการทำลายกำแพงความโดดเดี่ยวครับ ออกไปหาแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างได้แล้ว การได้คุยกับคนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกับเรามาก่อนเนี่ย มันมีค่ามากเลยนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนหรือรุ่นพี่ที่เคยเปลี่ยนงานสำเร็จมาแล้ว ประสบการณ์ของเขาจะช่วยลดความกลัวของเรา แล้วก็ทำให้เห็นภาพชีวิตหลังลาออกได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย
ทีนี้วิธีการสื่อสารกับคนใกล้ตัวก็สำคัญมาก แทนที่เราจะไปนั่งบ่นว่าเหนื่อย หรือทนไม่ไหวแล้ว ลองเปลี่ยนมุมดูครับ เป็นการนำเสนอเป้าหมายในเชิงบวกแทน เช่น อยากจะลองหาเส้นทางที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น วิธีนี้จะทำให้ครอบครัวเข้าใจ แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนเราได้ง่ายกว่ามากๆเลยครับ
เมื่อเราเตรียมความพร้อมภายนอก มีพันธมิตรแล้ว ด่านสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ก็คืออุปสรรคที่มันอยู่ในใจของเราเองนี่แหละครับ
เรื่องนี้ต้องย้ำเลยนะครับ อย่ารอจนสุขภาพกายหรือสุขภาพใจ มันพังไปก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ สัญญาณของภาวะ burnout หรือความเหนื่อยล้าแบบเรื้อรัง พวกนี้คือเสียงที่ร่างกายมันตะโกนบอกเรามานานแล้วนะ ว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว มีเทคนิคนึงครับ คือการลองตั้ง deadline ในใจดู เช่น ขีดเส้นเลยว่า ถ้าภายใน 3 เดือนนี้ไม่มีอะไรดีขึ้น เราจะไป การทำแบบนี้จะช่วยสร้างแรงผลักดันให้เราเตรียมตัวอย่างจริงจัง โดยที่ไม่บุ่มบ่ามเกินไป แต่ก็ไม่ปล่อยให้มันยืดเยื้อจนเราหมดแรงไปซะก่อน มาถึงความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงนะ ที่ทุกการเปลี่ยนแปลงมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว แต่ทันทีที่ความกลัวนั้นมันผุดขึ้นมานะ ลองพลิกมุมมองดูครับ แทนที่จะคิดว่าจะล้มเหลว ลองถามตัวเองใหม่ว่า แล้วถ้าไม่ล้มล่ะ เราอาจจะได้เจอชีวิตที่ดีกว่าเดิมแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะ การมองแบบนี้มันคือการเปิดประตูสู่โอกาสเลยครับ
และนี่คือแก่นของเรื่องทั้งหมดเลยครับ งานน่ะไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต ไม่มีใครสมควรต้องอยู่กับความทุกข์เพื่อแลกกับเงินเดือน เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางที่ดีกว่าสำหรับตัวเองเสมอ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าวันนี้ยังไม่พร้อมที่จะลาออกจริง ๆ ก็ไม่เป็นไรเลย แค่การที่เราเริ่มต้นมองหาทางออก หรือเริ่มทำตามขั้นตอนบางอย่างที่เราคุยกันไปเนี่ย ก็ถือเป็นการแสดงความรักต่อตัวเองที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วล่ะครับ
และก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ทรงพลังข้อนี้ ให้กลับไปสำรวจตัวเองดูนะครับว่า ตอนนี้ความรู้สึกไหนที่กำลังฉุดรั้งเราไว้มากที่สุด การเข้าใจจุดนี้อาจจะเป็นกุญแจดอกแรกที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงก็ได้ครับ